สวัสดีครับผมวันนี้มาเจอกับรายการกฎหมายไม่ยากกับอาจารย์วิวัฒน์ครับ มีคำถามครับอาจารย์ ก็คือ มีอาคารคสลสามชั้นอยู่หนึ่งอาคารครับชั้นดัด
เป็นอาคารพักอาศัย
ใช่มันฟ้าใสดาดฟ้าเนี่ยครับพื้นที่เกิน16ตารางเมตรอยากทราบว่าข้อที่หนึ่งนะครับใช้บันได ลิงเป็นบันไดหนีไฟได้หรือไม่ครับ
คือบันไดลิงเนี่ยนะครับถ้าใช้ได้นะครับ เขาจะให้ก็คือ อาคารที่มีความสูงตั้งแต่4ชั้นขึ้นไปนะครับอันนี้คือบันไดหนีไฟก่อนนะ
ครับ
แล้วหรือ อาคารที่มีความสูงตั้งแต่3ชั้น และมีพื้นที่ดาดฟ้าเกิน16ตารางเมตรเกินนะครับเพราะคำว่าเกิน16ตารางเมตรเนี่ยแสดงว่ามีคนขึ้นไปใช้สอย
ครับ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ เขาให้อนุญาต ให้ใช้บันไดหนีไฟได้ก็คือ บ้านแถวหรือตึกแถว ที่มีความสูงไม่เกิน4ชั้น แค่นั้นเองเพราะอะไรครับเพราะแสดงว่าการไต่ลงมาเนี่ยเหมือนบันไดลิงเนี่ยนะครับ ก็คือบันไดหนีไฟในลักษณะที่เป็นบันไดลิงนะก็คือเกิน60 องศา
60 องศา
ก็คือพูดง่ายๆก็คือบันไดลิง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ ได้แต่ใช้กับบ้านแถวหรือตึกแถวที่มีความสูงไม่เกิน4ชั้น อันนี้ยังอยู่ในวิสัยที่สามารถไต่ลงมาได้ นะครับ สามารถใช้ได้นะแต่ว่าถ้าเราจะใช้บันไดปกติก็ได้แต่นี่บ้านแถวเนี่ย กับตึกแถวเนี่ยใช้ได้แต่นี่เป็นบ้านอยู่อาศัยธรรมดาเนี่ยใช้ไม่ได้ครับ นะครับโอเคครับทีนี้
ครับผมแล้วก็คำถามข้อต่อไปครับอาคารนี้ครับจะเป็นอาคารที่สูงตั้งแต่สี่ชั้นขึ้นไปหรือไม่ครับ
คือมันมี3ชั้นแล้วก็ดาดฟ้า เพราะฉะนั้นก็พูดอยู่แล้วก็คือ3ชั้นกับดาดฟ้าเพราะฉะนั้นการนับชั้นเนี่ยครับ นะครับ1ครูก็เคยสอนไว้แล้วว่า
มันมีแก้วแล้วแล้วใช่ไหมลูกเอาได้นะ
ก็คือว่า
โอเค
ชั้นลอยเนี่ยเขาไม่นับเป็นชั้น
ครับ
2ดาดฟ้าก็ไม่นับเป็นชั้นเหมือนกัน
ครับ
เห็นไหมครับเพราะก็พูดชัดเจนว่า อาคารที่มีความสูงตั้งแต่4ชั้นหรือมีความสูงตั้งแต่3ชั้น แล้วก็มีพื้นที่ดาดฟ้าเกิน16ตารางเมตรแสดงว่าเขาไม่ได้นับเป็นชั้นดาดฟ้า
ครับผม
เพราะฉะนั้นเวลาเขียนนะครับก็คือต้องเขียนว่า3ชั้น นะครับ แล้วก็วงเล็บดาดฟ้ากี่ตารางเมตรอันนั้นก็เพิ่มเข้าไปได้
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นดาดฟ้าไม่คิดเป็นชั้นครับ
โอเคครับเรียบร้อย
นะครับข้อที่3จะถามมาเรื่องอะไร
ข้อที่สามก็เรื่องเมื่อกี้เราที่อาจารย์ตอบไปแล้วก็คือถามว่าดาดฟ้าเนี่ยนับเป็นพื้นที่ใช้สอยหรือไม่ครับ
ก็ต้องนับเป็นพื้นที่ใช้สอยเพราะดาดฟ้าเนี่ยนิยามไปดูได้เลย ก็คือพื้นที่ชั้นบนสุด นะครับที่ปราศจากสิ่งปกคลุม และสามารถออกไปใช้สอยได้ มันก็พูดชัดเจนแล้ว เพราะฉะนั้นในตรงนี้ถ้าเป็นอาคารปกตินะครับที่ไม่ใช่เป็นอาคารสูงนะ ก็ถือว่าพื้นที่ดาดฟ้าเนี่ยเป็นพื้นที่ใช้สอยด้วย ต้องคิดค่าธรรมเนียมด้วย นะครับเป็นพื้นที่อาคารด้วย นะครับเพราะฉะนั้นสามารถออกไปใช้ได้ไง เพราะฉะนั้นถ้าเมื่อเขียนดาดฟ้าไปเมื่อไหร่เนี่ยแสดงว่าต้องมีบันไดตามปกติ ขึ้นไปใช้สอยได้ นะครับแล้วก็เขียนว่าดาดฟ้านะครับ อย่าไปเขียนว่าหลังคาดาดฟ้านี่มันสับสนแล้ว ไม่รู้หลังคาหรือดาดฟ้ากันแน่ นะครับเพราะฉะนั้นเขียนดาดฟ้าก็ดาดฟ้าเช่นดาดฟ้าคสล หรือหลังคาคสลก็ว่าไปคสลก็คือคอนกรีตเสริมเหล็กนะครับ
ครับ
โอเคนะครับ
ครับขอบคุณครับอาจารย์